I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นตัวของ Zuka นะครับ หรือว่าเจ้าแพนด้าของเรานะ ซึ่งตัวของ Zuka เนี่ยก็เป็น ฮีโร่ที่เรียกได้ว่า damage โคตรแรงนะครับ ถ้าเกิดมีของนะ แต่ว่า ต้นเกมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็น สายดาบคิด้วยนะครับ ซึ่ง rune ที่เอามาเนี่ยก็จะเป็น อ่าเลดนะครับ หรือว่า rune คินะคิสิบหกนะครับ เกมนี้เราเจอเป็น น่าจะเป็น วูคองนะครับ jungle นะฝั่งตรงข้าม ก็ Zuka ก็เป็นตัวที่สู้ได้นะครับ ไม่ได้แบบแพ้ทางพวกลิงนะ เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเทคนิคการเดินเกมนะครับ หรือว่าการ solo rank นะให้ได้ดาวนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเล่นโซโล่ใช่ไหมผมจะโฟกัสที่การหาตังค์นะครับ คือ ถ้ามี wave creep ที่ไหนนะผมจะพยายามแท็กนะครับ ยิ่งถ้าเราเป็น Zuka เนี่ยเป็นตัวที่ต้องพึ่ง item นะครับ คือต้อง มีตังค์อะเอาง่ายๆคือเน้นรวยนะครับ ยิ่งถ้ามีตังค์มี ของเนี่ยคือ Zuka จะแรงมากนะ เซตนี้ค่อนข้างที่จะใช้ตังค์เยอะนะครับ เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ข้างบนเหมือนว่า เพื่อนจะแลกกันมานะ เราฟาร์มจบ timing ล่างก็ทำเลนล่างนะครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็น รองเท้ากันซีซีนะ ถือว่าสำคัญนะครับสำหรับรองเท้ากันซีซี ของ อ่าแพนด้านะ เหมือนว่ายีน่าจะ low ด้วยนะ อย่างนี้โดนนะครับ โอเคครับ คือถ้าเลือดแบบประมาณนี้คือสามารถที่จะ burst ได้นะ อย่างนี้เราน่าจะไปมังกรไม่ทันนะ เดี๋ยวผม เลือกที่จะเปิดเป็น Dark Slayer นะครับ แต่ว่าลิงเขามาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอเค นึกว่าจะตุยแล้วนะ พอ reset เนี่ยผมก็จะกลับมาวน timing นะครับ คือเราไม่ต้องรีบเล่นก็ได้นะ ถ้าเกิดว่า timing เรา อ่ายังฟาร์มไม่เสร็จเนี่ย เราก็ฟาร์มหาตังค์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอได้ทางด้านโซลิเวอร์ก่อนก็ได้นะครับ แต่รู้สึกว่าข้างบนเหมือนจะ มีการ fight กันนะครับ timing เรายังไม่ได้จบบนเลยนะเกมนี้ อ้าวแล้ว ไม่น่ามี ulti นะอย่างนี้ เรียบร้อยครับ จังหวะแรกคือไม่ได้ ulti ไปนะครับ เพราะว่ากลัวเขาจะมี ulti นะ ถอยมาเพื่อน รอดหรือเปล่า เอาแล้วเพื่อนสวนไง โอเค ยังออกได้นะครับ
ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
คิดว่าเพื่อนจะไอ้นี่นะ
พุ่มไม้ด้วย
ยังไง ulti ไปแล้วนะ ได้ข่าว โอเค เพื่อนเก็บไปนะครับ รูปเกมตอนนี้ก็ ตอนแรกว่าจะมาแนะนำการโซโล่นะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าทีมผมเนี่ย จะค่อนข้างจะเล่นดีนะ ก็เดี๋ยว มาดู late game นะครับ ว่าจะ ดีได้ตลอดหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าพลาดช่วง late game เนี่ยคือ สามารถที่จะพลิก fight ได้นะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็เวทไปครับ ยังไง โอเคได้อยู่นะครับ ต้องออกก่อนนะ
ป้อมเลนกลางของเรา
ตอนนี้คือรูปเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ อย่างนี้เรากดลิงอยู่เลยนะ โอเค เรื่อยๆนะครับ คือเราจะโฟกัสที่การหาตังค์นะ จังหวะไหนที่เราทำเกมได้อย่างนี้เราก็ออกมา gank นะครับ ถ้าเรา ฟาร์ม ฟาร์มแล้วรู้สึกว่าเพื่อนจะบวกอยู่ใกล้ๆอย่างนี้เราก็ออกมา gank แค่นั้นนะ คือเอาง่ายๆคือเล่นตามจังหวะ timing ตัวเองนะ ไม่ต้องฝืนเล่นนะครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราก็จะขึ้นเป็นทางด้านโบเคนนะครับ ซึ่งเป็น ไอเทมที่เจาะพวกตัวบางๆได้ดีนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอตอดหน่อย น่าจะ เคลียร์แล้วก็เติมนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเกมนี้ยีน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะ full tank ด้วยนะ เหมือนจะเป็นรองเท้าก่อนนะครับ พอเราได้โบเคนเสร็จเนี่ย ผมจะขึ้นเป็นโอมิอาร์มเลยนะครับ คือโอมิอาร์มเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นไอเทม key หลักของ Zuka เลยก็ได้นะ แต่ว่าตรงนี้เรา เก็บ object ให้เพื่อนนะครับ แต่ว่าเพื่อนมันจะ fight กันนะ เพื่อนเรียกที่ที่จะไป fight นะเมื่อกี้ ก็ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ผมพยายาม วิ่งหา wave นะ วิ่งเคลียร์ creep หรือว่าหาตังค์นะครับ Late game ไปเนี่ยอย่าพลาดให้กับลิงก็พอนะ เพราะว่า ลิงกับยีน่าเนี่ยเป็นตัวที่แบบ น่ากลัวนะครับในช่วง late game นะ แล้วเหมือนว่าจะมีการ fight นะครับ เพื่อนหุบสวยนะ มาอยู่เพื่อน ulti แล้วหรือเปล่า โอเค ตีบ้านเลยครับ อย่างนี้ โอ้โห ไม่ถึง คิดว่าเขาจะมาจ่าย skill นะ เรื่อยๆครับ ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะรวยมากนะ ด้วยความที่ผมพยายามแบบ หาตังค์อยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้แบบ มัวแต่จะ gank อย่างเดียวนะ มีจังหวะฟาร์มก็ฟาร์มอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเล่นได้อย่างนี้คือตัวเราจะรวยนะครับ พอเรารวยเสร็จอ่าตัวเราก็จะ damage แรงนะ เอาง่ายๆคือ เล่นยังไงก็ได้ อย่าให้ตัวเองจนนะครับ ยิ่งถ้าเราเป็นตัวชนะทางเนี่ย ยิ่งรวยกว่าเนี่ย ยิ่งจะชนะขึ้นไปอีกนะครับ ยังไง ดู damage นะ โคตรแรงนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ดาบคีนะ เดี๋ยวรอดาบคีสักชิ้นหนึ่งนะครับ เล่นหรือเปล่าเพื่อน แล้วเพื่อนโดนดึงอะดิ ถอยมาก่อนได้ปะ ยังเล่นไม่ได้นะครับ คือเซตนี้เนี่ยอาจจะต้องรอเข้าจังหวะสองนะ สวยเพื่อน โอเค ได้นะ เจ็บเหมือนกันนะครับ ไม่ได้วะเวฟหมดนะครับ อย่างนี้เราก็น่าจะ ต้องกลับมาวน timing นะ เพราะว่าแล้วเพื่อนผมโดนแล้วไง มันไม่มี wave นะครับ คือขึ้นบ้านยากนะ ด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นทางด้าน ยู เอ ด้วยนะ อาจจะต้อง รอจังหวะที่แบบ wave ชัวร์จริงๆนะครับ เดี๋ยวพอเราได้เป็นดาบ critical เนี่ย เดี๋ยวเราน่าจะ กระโดดย่ำพวกตัวบางๆเนี่ย น่าจะชุดเดียวหายนะ เดี๋ยวรอครับ ตอนนี้ก็ ฟาร์มหาตังค์ไปก่อนนะครับ ขาดแค่ดาบคีแล้วก็เกาะเกิดนะครับ มาแล้วไง ตอนนี้เราได้เป็นดาบคีแล้วนะครับ อยากจะลอง damage มากนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาให้ลองหรือเปล่านะ เอาแล้ว ยู เอ ตรงนี้ ulti ไปแล้วด้วยนะครับ อย่างนี้โดนเลย เรียบร้อย เล่นหรือเปล่าเพื่อน ได้นะ โอ้โห ลิงมันไวจังอะ ยีน่าปิดหลังนะครับ โอเคได้บ้านนะ skill สอง โอเค อันนี้เลือดไม่พร้อมจริง ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเกือบเกือบ late game นะครับ คือช่วงเวลาของซูก้าแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เกินไป โอ้โห ยังไงลิง ขอคืนหน่อย ไอลิงตัวนี้มันไวจังอะ
ของเราถูกโจมตี
เล่นได้นะเพื่อน ตอนนี้เราได้เป็นทางด้านก่อเกิดแล้วนะครับ ยังไงยีน่าไม่สู้นะตัวนี้ มันถึกเกินอะ แล้วเพื่อนผม โอ้โห เรียบร้อยไง ไปแยกเล่นนะครับ โดนสลิมซอยฟรีนะ อย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวบอกนะว่าโดนดึงอีก เดี๋ยวเราต้องเคลียร์คลิปก่อนนะ เดี๋ยวรถถังหนึ่งคันเพื่อน โอเค ต้องไปรีก่อนละ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย ฝั่งตรงข้ามน่าจะฟื้นนะครับ อย่าบอกนะว่าไฟเดียวจบอะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเคลียร์บนนะครับ เพราะว่ามีเวฟนะ ยังไงยีน่าจะเล่นใช่ไหม ได้นะ พยายามหลบนะครับ มาดิ เฮ้ย โอเค ยังไงลิง เรียบร้อย เข้ามาช็อตนี้ คือ skill สองของทางด้านซูก้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ โอ พี นะ ได้ทั้งเกาะแล้วก็มี stun ด้วยนะครับ อย่างนี้รอดยากนะเนี่ย โอเค ฝั่งตรงข้ามตายสี่ตัวนะครับ Dark จะเกิดนะ ตอนนี้เพื่อนตี Dark นะครับ เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนตี Dark นิดนึงนะ โอเค ค่อยๆเล่นนะครับ เดี๋ยวรอเล่นพร้อมแวนการ์ดก็ได้นะ แต่ว่าเพื่อนเหมือนจะใส่แล้วดิ โฟกัสสลิมครับ โอ้โห หุบพอดี โอเคตายอยู่นะครับ ถอยมาเพื่อน แล้ว fight กันแล้วไง ลิงเข้าหลังนะครับ โอ้โห มือลั่นนะ กัดจะกด cancel นะครับเมื่อกี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราแยกทำ wave ดีกว่านะ ตอนนี้ก็แลกกันไปคนละหนึ่งตัวนะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะรอขึ้นบ้านข้างล่างนะครับ แวนการ์ดมาสองตัวเลยนะ ใจเย็นนะครับ โฟกัสสลิมนะ ตัวหลังนะครับ ย่ำไปก่อน เฮ้ย ถึกจ้า โอเค เกือบตุย คลิกไม่ทันนะเมื่อกี้ โอ้โห กดไม่ทัน เฮ้ยเพื่อน จบได้ไหม โอเคเพื่อนจบได้นะครับ เกือบแย่นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการเล่น Zuka jungle นะ เป็นฮีโร่ที่เรียกได้ว่าเก่งในช่วงกลางเกมถึง late game นะครับ ก็เป็นตัวที่ damage แรงนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ